อ่ะครับก็ ขอสวัสดีนะครับนี่นะฮะเอาวันนี้นะครับนะแอดมินอบต.ไชยบุรีก็ นะครับมาอยู่ตรงนี้เลยนะครับ นะฮะโครงการก่อสร้างขององค์การบริหารส่วนตำบลไชยบุรีนะครับนี่เป็น ระบบประปาตามบัญชีนวัตกรรมนะครับหรือเราเข้าใจ นะครับก็คือป๊อกแทงนะครับนี่ก็เป็นขนาดไซส์ L นะครับนะฮะ อ่าก็ถือว่า อ่าเป็นขนาดใหญ่เลยนะครับนี่ เอส เอ็ม แอล นะฮะงบประมาณก่อสร้างประมาณ ห้าล้านสองแสนนะครับ นะฮะซึ่งในระบบ นะฮะประปาป๊อกแทงของเรานะครับก็ ได้รับงบประมาณเมื่อปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็ นำมาทดแทนประปาลูกเดิมนะครับนี่นะฮะ นะฮะแบบของทางกรมอนามัยเนี่ยนะครับนะซึ่ง ในส่วนของเขตบริการก็ นะครับนะจะจ่ายให้ที่บ้านชัยบุรีหมู่ที่หนึ่งครับกับหมู่ที่เจ็ด นะซึ่งห่างจากจุดนี้ประมาณเท่าไหร่ประมาณ
สี่กิโลครับ
ประมาณสี่กิโลนะครับนะด้วยความสูงที่เห็นนะครับนี่อ้าวดู นะครับนะก็ สูงพอๆกันเลยนะครับแต่ว่าความจุของป๊อกแท้งนี่จะ จะมีความจุมากกว่านะครับเพราะว่า ถังสูงเนี่ยนะฮะก็จะอัดเต็มด้วยด้วยน้ำนะครับ นะฮะส่วนถังปกติของเรานี่นะฮะมันเป็นถังแบบ ใช้แรงดัน ที่อยู่ข้างบนนะครับนะปริมาณก็น้อยกว่านะครับฉะนั้นแล้วแรงดันของทางป๊อกแท้งที่เห็นอยู่นี้อ่ะก็สามารถที่จะกระจายไปได้ไกลกว่านะครับแต่เนื่องจากว่านี่นะครับนะปัญหาของทาง บ้านชัยบุรีนะครับห่างจากจุดนี้เนี่ยประมาณสี่กิโลโดยเฉพาะ บ้านชัยบุรีหมู่เจ็ดนะครับ นะฮะอ่ามันจะอยู่ไกลครับแล้วก็ ในส่วนของท่อนะครับถึงแม้ว่าจะมีการโหลดนะครับสี่นิ้วสามนิ้วอะไรต่างๆไปนะครับแต่ว่า ชุมชนในส่วนของ ชัยบุรีนะครับมีปริมาณการใช้น้ำค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วก็มีพี่น้องประชาชน บางส่วนนะฮะที่อยู่ปลายสายเขาก็บ่นมาว่าเอ๊ะน้ำมันมันไหล มันไหลค่อยนะครับนะเราก็ไม่ทราบว่าค่อยนี้ขนาดไหนนะฮะขณะที่ทำให้เครื่องทำน้ำอุ่นไม่ทำงานไหมหรือยังไงอะไรประมาณนี้นะก็เป็นปัญหานะครับก็เลย มาตรวจดูนะครับแล้วก็มาพบกับทางเจ้าหน้าที่ นะครับผู้ดูแลประปานะครับ นะฮะ อ่าก็นี่เลยนะครับนะคุณสันธยานะหรือว่านาหลวยเนาะอ่าอ่ะเดี๋ยว ขอสอบถามหน่อยนะครับว่าในส่วนของท่านเองเนี่ยทำหน้าที่อะไรครับในส่วนของการ
ดูแล
ดูแลเนี่ย
ดูแลประปาเติมสารส้มและ
ครับ
สารอื่นๆที่ ให้ตกตะกอนเร็วครับ
อ๋อนะครับเรียกได้ว่า อ่าเป็นผู้ผลิตเป็นผู้ดูแล
ครับเป็นผู้ผลิตและดูแลด้วยครับ
ตอนนี้มีปัญหาอะไรบ้างครับในส่วนของการดำเนินงานในส่วนจุดนี้
ไม่ไม่มีปัญหาครับ
เนาะก็เรียกว่าอ่า ไอปริมาณน้ำกับไอคุณภาพน้ำนี่ถือว่าโอเคแล้ว
ถือว่าโอเคครับบริษัทเข้ามาตรวจทุกเดือนครับ
เพราะว่าบริษัทเข้ามาดู ครับเรียกได้ว่าเป็นประปาดื่มได้เลย
ครับผม
นะครับแต่ว่าเราเองก็ยังไม่แนะนำเนาะเพราะว่า
ครับผม
อ่าของเราท่อทานอะไรของเรามันเป็นระบบเก่านะครับก็จะมีปัญหาเรื่องของอ่าในส่วนของอ่าแรงดันน้ำเนาะ
ครับผม
นะครับ อ่ะก็อ่ะเดี๋ยวให้ ให้พาดูหน่อยนะครับว่าอ่าในส่วนของการทำงานนะครับมันเริ่มจากยังไงอ่ะเชิญนะครับเดี๋ยวจะให้ดูแลในส่วนของ
ตัว
อ่าผู้ดูแลนะที่เขาดูแลนะครับเริ่มต้น
เริ่มต้นจะสูบ
เราจะระบบของเรานี่จะจะดูดน้ำจากโน่นเลยน้ำน้ำโขง
เรา สูบน้ำจากจาก จากน้ำโขงครับ
นะครับแล้วก็มาลงถังใสเดิมนี้
ขึ้นมาพัก มามาพักที่ถังใสแล้วใช้ไดสูบเข้าระบบบล็อกแทงครับ
อ๋อ ครับเรียกได้ว่าดึงน้ำดิบ
ดึงน้ำดิบมาจากครับผม
มาพักเอาไว้ก่อน นะครับก็เป็นการตกตะกอนไปรอบหนึ่งเนาะ
ครับผม
นะครับแล้วก็มาเข้าสู่โรงสูบ
เข้าสู่โรงสูบครับ
ครับแล้วก็ไปเข้าถังกรอง
เข้าบ่อพักครับบ่อพัก
บ่อพักนะครับ
น้ำใส
อันนี้จะมีบ่อพักอีกรอบหนึ่งนะ
ครับผม
จะมีพวกสารส้มอะไรต่างๆพวกคลอรีนอะไรต่างๆของเขาเนาะ
ครับผมแล้วมันจะมีระบบกรองใหญ่อยู่ตรงนี้อีกครับ
นะครับ ใช่ไหมครับ
กรอง
กองละเอียดกองอะไรนู่น
กรองละเอียดมันจะมันจะกรองสองกรองครับ
ครับ
กรองน้ำใสและกรองส่งเข้าหมู่บ้านครับ
ครับ
ถังสูงครับ
ครับตัวตัวถังสูงนี่ก็คือเป็นน้ำน้ำสะอาดแล้ว
น้ำสะอาดแล้วครับ
รอรอรอการส่งอย่างเดียว
ครับเราส่งอย่างเดียวครับ
นะครับนะฮะ
นี่คือโรงสูบครับ
ครับ
นี่คือไดสองตัวสูบขึ้นถังสูงครับเพื่อปล่อยเข้าหมู่บ้านครับ
อ่าครับผม
แล้วนี่ก็เป็นสารเคมีสามถังครับ
คือคือเราต้องเติมตลอดพวกนี้
ครับเติมตลอดครับ
นะฮะ
เพราะว่าสองวันต้องเติมครั้งหนึ่งครับ
ครับ
เพราะว่ามันทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
อ๋อเรียกได้ว่าถ้าถ้าไฟไม่ดับนี่ก็ไม่มีปัญหา
ถ้าถ้าไฟไม่ดับนี่ไม่มีปัญหาถ้าไฟดับนี้น้ำมันจะขุ่นครับ
ใช่ไหมคือคือยังไงมันก็ขุ่นใช่ไหมถ้าถ้าน้ำถ้าไฟดับอ่ะ
ครับผม ครับผม ไฟดับน้ำมันจะขาดระบบแล้วมันจะขุ่นครับเพราะว่าเราไม่ได้ส่งเข้าหมู่บ้านเพราะว่าตะกอนมันอยู่กับท่อส่งหมู่บ้านนะครับ
อ่ะ ครับ ครับ
มันจะตก
อ่ะทีนี้อยากจะถามหน่อยนะ ถ้าไฟไม่ดับนี่ ไม่มีคุณ
ไม่มีขุ่นเลยครับ
จะขุ่นอยู่กรณีเดียวคือท่อมันแตก
ท่อมันแตกครับประปาแตกแล้วเราช่างไปซ่อมมันจะขุ่นครับผม
แล้ว ตะกอนดินเข้า ขุ่นช่วงนั้นแต่ว่าในระบบป๊อกแท้งนี่จะจะไม่ขุ่นแน่นอน
ครับผม ไม่ขุ่นครับ
นะครับแล้วถ้าเกิดว่าไฟดับกระทันหันแล้วระบบมันมัน
ให้มาตรวจสอบได้
มันลวนไปแล้วทำยังไงทีนี้มันจะขุ่นไหม
แล้ว ไม่ไม่ขุ่นครับเพราะว่าระบบไฟตัดปั๊บนี่ เครื่องสูบไดเนี่ยมันจะตัดอย่างกระตัดตัดของมันเองครับ
ตัดของมันเอง อ๋อแสดงว่ามัน save ระบบแล้วก็
มันมัน save ระบบของมันเองครับ
แต่แต่ว่าไอไอตัวที่เราเราปล่อยไปมัน save ไหม
ไม่ไม่ save ครับ
อ๋อแสดงว่า save เฉพาะตัวระบบ
ครับ save แต่ตัวระบ่บครับ
แต น้ำในถังสูงมันก็หมดไป
ครับหมดครับ
อ่าทีนี้น้ำถังสูงมันหมดไปแล้วนี่มันมีตะกอนค้างในระบบไหม
ไม่มีครับ เพราะว่าเราตั้ง ล้างระบบดี อยู่ตลอดครับคืนหนึ่งจะ ล้างสองระบบครับ เพราะว่าล้างถังใสแล้วก็ล้างถังสูงครับ
ครับ คือคือถ้าไฟดับสมมติเนาะว่าคือถังสูงที่เห็นอยู่เนี่ยนะฮะถ้าเกิดว่าทางผู้ดูแลนี่นะไม่
ครับผม
ไม่ได้มาเขาเรียกว่าไม่ได้มาปิดวาล์ว
ไม่ไม่มาปิดวาล์วนี่มันจะหมด
อ่าแล้ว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 น้ำมันก็หมดทีนี้
ครับผม
แล้วตะกอนมันมันมันจะมีไหมอยู่ในถังถัง
ไม่มีครับ
ไม่มี
ครับ เพราะว่าถ้าไฟดับปั๊บนี่ ระบบมันจะถ้าไฟมาเนี่ยสูบขึ้นถังสูง มันจะล้างของมันเองครับ
ใช่ไหม
ครับผม
ก็แสดงว่าในระบบของมันนี่มันมันจะไม่มีการขุ่นแน่นอน
ครับผม เพราะว่ามันใช้
อ่า
ระบบของมันหมดเลยครับ
ครับเอาละครับก็ ฟังไปด้วยกันนะครับนี่ก็ เอาปัญหานะครับ ในส่วนที่พี่น้องผู้ใช้น้ำนะครับบางส่วนถามมาว่าเอ๊ะทำไมน้ำประปาป๊อกแท้งในเมื่อเราลงทุนถึงห้าล้านกว่าบาทแล้วทำไมมันมันขุ่นเนาะก็หนึ่งก็คือ ขุ่นเพราะ
ท่อแตกครับ
ท่อท่อมันแตกแล้วก็เกิดการซ่อมที่ปลายสาย
ครับผม
นะครับแล้วก็อาจจะมีเศษตะกอนดินเข้าเข้าไปก่อน
เข้าไปในระบบครับ
แล้วก็มันก็จะขุ่นเป็นบางช่วง แต่ในระบบจริงๆในป๊อกแทงนี้ไม่มีขุ่นแน่นอน
ไม่มีฝุ่นครับ
นะครับเพราะว่ามันมันมีระบบ auto อะไรต่างๆนะครับแล้วก็มีมีการล้างระบบแบบ แบบ automatic อยู่แล้ว
ครับผม
นะก็แสดงว่านี่นะฮะ อ่าก็ได้รับ การยืนยันแล้วนะครับนะจากนวัตกรรมของทางป๊อกแทงนะครับนะก็เชื่อถือเชื่อถือได้นะครับแล้วก็ ได้ถ่ายคลิปมาให้กับทุกท่านนะครับโดยเฉพาะผู้ใช้น้ำได้เห็นกันนะครับนี่นะครับว่าเราเองนี่ก็ นะครับนะมานะครับนะมาให้เห็นนะครับในส่วนของการผลิตน้ำนะครับรวมจนถึงระบบที่ที่เราเปิดบริการตรงนี้นะครับถือว่าไฮเทคที่สุดแล้วนะครับนะฮะ นะก็ ในส่วนของ แรงดันน้ำนะครับนะที่ที่มีอยู่ไกลนะฮะ วันนี้แอดมินก็มาตรวจดูแล้วนะครับนะเดี๋ยวเราก็จะ คิดต่อยอดนะครับโดย จะไม่ใช้แหล่งน้ำอื่นเข้ามาปะปนในระบบของป๊อกแท้งเด็ดขาดแต่นะฮะเราอาจจะใช้ในส่วนของการนะครับนะฮะใช้น้ำที่เป็นน้ำที่ ผ่านการผลิตแล้วนะครับแล้วก็จะเอาไปพักเอาไว้นะครับอาจจะไปพักไว้ที่หมู่ที่สาม
ครับ
นะครับนะครับก็เพราะว่ามันเป็นสถานที่ประปาของเราเดิมอยู่แล้วเนาะนะครับแล้วก็อาจจะทำระบบถังสูงขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะครับหรือถ้าเป็นไปได้นะก็อาจจะนะอาจจะของประมาณ ก่อสร้างอีกสักลูกหนึ่งนะครับคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาเนาะ
ครับ
นะเนื้อที่ใช้ประมาณนี้ใช่ไหม
ครับผม
นะมันก็ไม่เยอะนี่เนาะนะน่าน่าจะสร้างที่หมู่สามของเราได้อีกนะครับ
ถ้าสร้างหมู่สามเราใช้น้ำบาดาลนี่ยิ่งสะอาดครับ
สะอาดใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวยังไงนะครับคลิปนี้นะครับก็อ่าเป็นคลิปมานะครับนะให้ให้ดูนะครับในส่วนของระบบประปาที่เราเรามีอยู่นะครับ ระบบตัวนี้นะเราไม่ได้ใช้แล้วนะครับนะแต่ว่าเราก็รักษาระบบเอาไว้เป็นระบบสำรองนะครับโดยการสูบน้ำอ่าขึ้นเอาไว้นะครับเพื่อไม่ให้ระบบมันเสียหายเนาะ
ครับผม
นะครับส่วนระบบที่พี่น้องหมู่ที่หนึ่งกับหมู่ที่เจ็ดนะครับใช้อยู่นี้จะใช้ระบบประปาป๊อกแทงตัวนี้นะครับส่วนหมู่ที่สามจะใช้ประปาบาดาล
บาดาลครับ
นะครับเราแยกท่อกันใช่ไหมฮะ
ครับผม
อ่าอ้าวเดี๋ยวยังไงก็อ่าถ้าดูคลิปนี้แล้วนะพี่น้องบ้านชัยบุรีหมู่หนึ่งกับหมู่เจ็ดนะครับนะถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรก็แชทนะครับนะฮะหรือถามมาได้นะครับเดี๋ยวก็จะตอบนะครับเท่าที่ตอบได้แต่ว่าในช่วงที่รับประกันเนี่ยจะสองปีใช่ไหม
สองปีหกเดือนครับ
อ่าสองปีหกเดือนนี้เราเราไม่สามารถทำระบบอื่นนะครับที่เอามาต่อกับระบบของป๊อกแทงได้นะครับก็ขอแจ้งผู้ใช้น้ำนะให้รับทราบแต่เพียงเท่านี้กันก่อนนะครับนะเอาเอาเป็นว่าอ่าท้ายนี้นะปัญหาต่างๆที่ พี่น้องนะครับนะบ้านชัยบุรีเนี่ยเป็นชุมชนเมืองนะครับนะเวลาที่เขาอยากจะติดต่อผู้ดูแลประปาเนี่ยส่วนมากดีนะครับผู้ดูแลประปาไม่ค่อยได้พกโทรศัพท์นี่จริงไหม
จริงครับ
อ่ะเดี๋ยวยังไงฝากด้วยนะ
ครับผม
นะครับเพราะว่าท่านเองต้องอ่าต้องได้ดูนะครับนะฮะเราก็ต้องได้คือต้องได้ดูคนเดียวอะนะครับนะแล้วก็พี่น้องของเราเวลาแจ้งมามันจะช้าเนาะ
ครับ ครับผม
ยังไงฝากในส่วนจุดนี้ด้วยนะครับแล้วก็ นะถ้าเป็นไปได้ก็ อ่าให้เบอร์โทรอะไรต่างๆนะครับกับกับผู้ใช้น้ำแปะไว้ด้วยเด้อ
ครับผม
นะอ่ะก็คลิปนี้นะต้องขอขอบคุณคุณสันธยา
สันธยาโพธิพันธ์ครับ
หรือ
กิโหลยครับ
จิลุย <laughs> โอเคนะครับ
ครับผม
ต้องขอขอบคุณนะครับในคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม
ครับ
ครับผม